สวัสดีครับ ผม mr.blue นะครับอ่าวันนี้ก็จะมารีวิว Anime ในซีซั่น summer 2020 กันนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับมีอยู่ สอง เรื่องด้วยกันนะครับ นั่นก็คืออุซากิจังกับ KanojoOkarishimasu นะครับอ่าว่าผมรู้สึกอย่างไรหลังจากที่ดูจบเรื่องนี้นะ ผมก็จะมารีวิวกันนะครับอ่า มาเริ่มที่เรื่องแรกกับเรื่องอุซากิจังกันก่อนเลยนะครับ อุซากิจังนะครับเป็น Anime ที่ดูได้เรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ดีและมองว่าชัดเจนที่สุดนั่นก็คือความสัมพันธ์ของตัวละครครับ ตลอดทั้ง สิบสอง ตอนเราจะได้เห็นการพัฒนาของอุซากิกับซากุไรคุงครับ ในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยแอบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ และแค่รุ่นน้องอยากเล่นกับรุ่นพี่แค่นั้นนะครับ แต่ยังดีที่ทำให้เราขำ ไปกับมุกบ้างนะครับ อ่า และด้วยเนื้อเรื่องที่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ทำให้แอบพาน่าเบื่อไปบ้างครับ ดีนะที่ยังมีการเล่าอดีตที่ทำให้เรารู้จักตัวละครมากขึ้นครับ ตัวละครเนี่ยถ้าพูดถึงอุซากิเนี่ยผมคิดว่าอกโตไปหน่อยนะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ได้แม่มานี่เอง <laughs> เพลงประกอบเนี่ยผมค่อนข้างชอบเพลงจบนะครับ ฟังแล้วค่อนข้างขนลุก งานภาพดีกว่าเรื่องก่อนมากครับ เรื่องก่อนเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นเรื่องเอ่อมวยปล้ำไปต่างโลกอะ โดยรวมเป็น Anime ที่ดูแล้วแก้เบื่อเพลินๆครับ ถ้าไม่รวมถึงความอกแก่ของอุซากิ เรื่องนี้ก็ไม่ต่างจากทากากิมากครับ แต่ความหวานเนี่ยทากากิชนะขาดแน่นอนนะ ผมแอบกังวลนะว่าภาคสองเขาจะเล่าอะไรต่อ เพราะไม่รู้ว่าจะตามอะไรดีนะครับ ถ้าเรื่องความสัมพันธ์ก็ชัดเจนอยู่แล้ว ก็เราดูต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะ ปอลอชอบสิบภาคโอซากิน่ารักและกวนไปในตัว <laughs> ก็โอซากิมีเพียงเท่านี้นะครับ อุซากิเนี่ยผมให้แปดเต็มสิบนะครับ มาที่เรื่องต่อไปกันบ้างนะครับ อ่า เรื่อง KanojoOkarishimasu นะครับ คะแนนผมขอบอกเลยแล้วกันนะ ว่าเรื่องนี้ผมให้ แปดจุดห้า เต็มสิบนะครับ ยอมรับเลยว่าเฉลี่ยคะแนนแล้วรู้สึกว่าให้เยอะเกินไปนะครับสำหรับเรื่องนี้นะ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ เรื่องนี้ก็ไม่ได้แย่ถึงกับดูไม่ได้นะ แค่รู้สึกว่าเราคาดหวังไว้เยอะ จนตอนหลังๆดูแล้วไม่สนุกเลย ดูไปได้เรื่อยๆมากกว่า ในช่วงตอนแรกๆอ่ะผมรู้สึกตื่นเต้นและสนุกนะ ว่าฉบับ Anime จะสนุกเหมือนมังงะไหม แต่ผลสรุปว่าด้วยที่ดำเนินเรื่องแบบโดดเดินเรื่องบางส่วนไป ถึงแม้จะโดดแบบไม่ค่อยน่าเกลียด แต่พอดูไปเรื่อยๆรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่างไป และพยายามจะยัดตัวละครหลักมาให้ได้ และตัวละครที่ผมรออย่างซูมิจังเนี่ย แทบจะไม่มีบทบาทที่เหมือนในมังงะเลย เหมือนยัดไม้ครบจากที่ผมดูและสนุกกลับกลายเป็นว่าดูได้เรื่อยๆแทน เป็น Anime ที่ดัดแปลงมาจากมังงะอีกเรื่องที่พยายามจะดึงอะไรหลายๆอย่าง มาใส่ให้ได้มากที่สุด จนเราดูไปแล้วรู้สึกไม่สนุกเหมือนตอนแรกๆ ในตอนจบผมมองว่าจบแบบกึ่งดีกึ่งแย่ เหมือนลังเลว่าจะจบอย่างไรดี จนผลสรุปก็คือจบแบบมึนๆ เหมือนให้ไปเดาเองว่าสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านมังงะนะ แต่สำหรับผมเนี่ยไม่ค่อยโอเคกับตอนจบเท่าไหร่ แถมยังมีภาคสองต่ออีก และเขาจะดำเนินเรื่องเร็วไปทำไมล่ะเนี่ย งานภาพ Anime ก็โอเค เสียงพากย์ก็ได้ เพลงก็เพราะเพลงตอนจบชอบมาก แต่เรื่องบทดีแค่ช่วงแรกๆเท่านั้น ช่วงหลังๆดูไม่ค่อยชอบ แนะนำให้อ่านมังงะก่อนดีกว่า มังงะสนุกกว่า Anime ดูทีหลังก็ได้ เรื่องนี้บ่นเยอะเพราะว่าคาดหวังเยอะ สรุปผมอาจคาดหวังไปนิดนึง ซีซั่นสองผมเลยไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ที่จะดูต่อนะ แต่ก็ดูอยู่ดีแหละ <laughs> ก็ KanojoOkarishimasu มีประมาณนี้นี่เองนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Anime ในซีซั่น summer สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับเรื่องอุซากิจังกับ KanojoOkarishimasu นะครับอ่าถ้าชื่นชอบเรื่องไหนอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กลับมาได้ไหม ได้โปรดให้เธอกลับมา กลับมาบอกผมว่าผมไม่ดีตรงไหน ผมยอมเปลี่ยนแปลง ผมยอมทุกอย่าง เพราะว่า ไม่อยากให้เธอไป